สวัสดีคุณผู้ชมครับและขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Trip Talk EP ที่ 14 ครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนลงเรือไปเที่ยวเกาะกันบ้างครับ โดยเกาะที่ผมจะพาทุกคนไปเนี่ยได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งภายในเกาะนี้เนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะพอสมควรเลยทีเดียว และอีกอย่างการเดินทางไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสะดวก เกาะที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับ และผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนนะก็คงจะเคยมากันแล้ว เกาะสีชังเป็นเกาะขนาดใหญ่ครับ ซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งของอำเภอศรีราชาประมาณ 12 กิโลเมตร แล้วก็ไม่ใช่เป็นแค่เกาะนะครับ เป็นอำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดชลบุรีด้วย มีพื้นที่ภายในเกาะรวมประมาณ 7.65 ตารางกิโลเมตรครับ แต่เดิมนะเกาะสีชังนะขึ้นอยู่กับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แต่ในเวลาต่อมานะก็ถูกย้ายให้มาขึ้นกับจังหวัดชลบุรีในปีพ.ศ. 2486 แล้วก็ได้กลายมาเป็นอำเภอที่เล็กที่สุดของจังหวัดชลบุรีในปัจจุบันนี่แหละครับ และการจะมาเกาะสีชังนี่ก็ไม่ได้ยากนะครับ แค่นั่งเรือมาจากท่าเรือศรีราชามาประมาณ 40-45 นาทีก็ถึงแล้วครับ